สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้พบกับช่างหนึ่งโปรอาร์มในช่อง nsmoto rider อีกแล้ว พอช่องนี้ขึ้นมาช่างหนึ่งพูดขึ้นมา จะเป็นรถอะไรไม่ได้เลยนะครับ นอกจาก NSR โปรอาร์ม วันนี้ครับผม ช่างหนึ่งจะมาบอกว่าคนที่อยากได้ NSR โปรอาร์ม หรือว่าอยากมีไว้ครอบครองนะครับ มันไม่ได้ง่ายนะครับผม เห็นรถสภาพข้างหน้าเนี่ยครับผม อันนี้ขออนุญาตนะครับผมซึ่ง รถที่เข้ามาแต่ละคันเนี่ยคือบอกว่าช่างหนึ่ง รับสภาพได้หมดแล้วถึงซื้อเข้ามานะครับ พร้อมที่จะ ซ่อมบำรุงแล้วก็เช็คทุกอย่างนะครับ ถึงซื้อเข้ามาหลังจากซื้อแล้วก็คือจบนะครับผมเจ้าของเดิมไม่ต้องห่วงนะครับผมเนาะแต่อันนี้จะมาแนะนำเพื่อนๆที่จะซื้อนะครับ คือช่วงนี้ NSR โปรอาร์ม ราคาแรงมากอะไหล่แพงมาก นะครับ และต้องการการบำรุงรักษาอย่างดีนะครับ จะบอกว่าคันเนี้ย สวยไหมครับ สวยนะครับผม เห็นแบบสวยๆแบบเนี้ย ถ้าซื้อเข้ามาปุ๊บอะอย่าคิดว่ามันจะจบนะครับเพื่อนๆ เนาะเดี๋ยวมาดูรอบๆด้วยนะครับ ว่าสวยขนาดไหน นี่ครับอีกมุมนึงนะครับ สวยเรียบร้อย ดูดีมากเลยนะครับผมแบบนี้คือใครเห็นก็ต้องโอ้โหรถสวย ขอซื้อไว้ก่อน แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังก่อนจะซื้อ ว่าต้องเตรียมรับกับอะไรบ้างนะครับ ขนาดสวยๆอย่างนี้นะครับผม ครับ คือก่อนซื้อนะครับ จะต้องเตรียมตัวนะครับผมสำหรับการซ่อมบำรุง หรือว่าการเก็บสภาพเก็บงานนะครับ เก็บรายละเอียดจากเจ้าของเดิมนะครับ ที่เขาอาจจะไม่เหมือนเรานะครับผมจุดที่ต้องการให้ขี่ได้ให้ทำได้นะครับผม เนาะ แต่ละคันจะเก็บรายละเอียดไม่เหมือนกัน ซึ่งคันนี้ครับ เจ้าของเดิมทำสีมาแล้วนะครับ สีสวยด้วยนะครับผมแต่ จะมีจุด ที่ช่างจะต้องเก็บงานเพิ่มนะครับผมมีจุดไหนเดี๋ยวไปดูกันครับผม จุดแรกนะครับผม ตรงนี้ครับจะต้องมี สติกเกอร์ NSRSP ตรงนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะกลับไปดูอีกข้างหนึ่งนะครับ มันต้องมี ดูนะครับข้างนี้เห็นไหมครับ เออพูดผิดนะครับเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส พี ตรงนี้ครับ มันจะต้องมีนะครับ ที่ผมจะต้องใส่เพิ่มเข้ามานะครับ จุดต่อไปครับ ตรงหน้ากากครับ ขาดตรงไหน ขาดโลโก้ Honda ตรงนี้นะครับ นะครับ ส่วนสำคัญเพื่อนๆดูสีแดงมี อาร์ ซี Valve แค่ฝั่งเดียวนะครับ ฝั่งนี้ไม่มีนะครับ แบบนี้ถูกละ ขาด Honda นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องใส่เพิ่มให้ นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวต่อไปครับ จุดต่อไปครับ ปีกนกถังน้ำมันครับ ติดสติกเกอร์เคลือบทับมาเรียบร้อย <laughs> ตำแหน่งไม่ถูกนะครับ ตำแหน่งที่ถูกจะต้อง อยู่ตรงนี้นะครับ Honda แล้วก็ปีกนก มาทั้งสองฝั่งเลย ช่างจะต้องได้ทำถังใหม่นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ต้องได้ทำใหม่นะครับผม คือดูแล้วมันขัดใจ เนาะ แต่สีสวยนะครับ นี่คือเก็บสีมาแล้วครับ ไม่ต้องได้ทำสีใหม่เลย ครับผม สวยครับ สวย ต่อไปครับ บั้นท้ายอันสวยงามเห็นไหมครับ ไฟท้ายตรงนี้ จะต้องเป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวก็จะต้องเปลี่ยนสีอีกแล้วครับผม เห็นไหมครับ เล็กๆน้อยๆที่จะต้องเก็บ อันนี้ขนาดรถเรียบร้อยมาแล้วนะครับ อันนี้ดูแค่ภายนอกเนาะ เดี๋ยวไปดู ตรงเครื่อง นะครับ อ๋อ ยังครับ ยังไม่ได้ดูตรงเครื่อง คันนี้ ลังแบตไม่มีนะครับ ใส่แบตจากเบาะท้าย ช่างก็ต้องหาลังแบต มาเพิ่มให้อีกแล้วครับผม <laughs> ปิดข้างครับ เจาะมา เนื่องจากคันสตาร์ทเดิม ไม่ล็อกไม่ตรงตำแหน่ง ตอนนี้ช่างแก้คันสตาร์ทให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ล็อกได้ละ แน่นละ จบแล้วครับ อันนี้ต้องเปลี่ยนครับ จุดต่อไปครับ คันนี้เห็นโช้คไหมครับ <laughs> เป็นโช้คของ ซี บี อาร์ หรือว่า NSR ตา เอ่อ หรือว่า NSR ตาเหี่ยวนะครับ ความยาวไม่ได้ ต่อโช้คมาครับผม โช้คตัวนี้ช่างก็ต้องหาโช้คมือสองมาเปลี่ยนนะครับ สองพัน โดนแน่นอนครับ เนาะ ครับ จุดต่อไปเลยนะครับ โดนไปแล้ว สองพัน ก็ เยอะกว่า สองพัน แน่นอนครับ ทำสีถังใหม่ก็ สองพัน แน่นอนครับ สี่พัน ละ ที่ผมต้องโดนเนาะ ครับ อันนี้ผมโดนเองนะ ยังไม่คิดค่าแรงเลยนะครับ ต่อไปเครื่อง เอ่อ มีเยิ้มครับ ไม่รู้ว่าน้ำมันสองทีหรือน้ำมันเครื่องแลบมาจากปั๊มสองที หรือว่าจากตีนเสื้อสูบ อันนี้ช่างก็ต้องได้รื้อครับ เสียตังค์อีกแล้ว <laughs> หรือเช็คดูเนาะ เพราะน้ำมันเต็มอยู่ข้างล่างหมดเลยครับผม คันนี้ อีกหนึ่งจุดนะครับ ต่อไปเสียงคลัตช์ มีเสียงดัง ช่างก็จะต้องได้รื้อฝาคลัตช์เปิดฝาคลัตช์มาเปลี่ยนมาเช็ค ชุดคลัตช์อีก ชุดข้างคลัตช์อีกหนึ่งชุดไม่รู้จะโดนอะไรบ้างนะครับ ก็ เป็นค่าใช้จ่ายอีกแล้ว นะครับ ก็ตีไปอีกพันหนึ่งก็เป็นห้าพันแล้วนะครับ นี่ขนาดสวยๆนะครับ ว่าเดี๋ยวไปดู จุดอื่นจะมีจุดไหนอีกนะครับผม ครับ กลับมามุมนี้ก็สำหรับจุดอื่น ก็ดูแล้วยังเรียบร้อยดีนะครับ จะลองไม่เก็บดูนะครับ แค่เก็บประมาณนี้ คือผมคำนวณดูก็ต้องใช้ตังค์ประมาณ ห้าพัน ละนะครับผม ซึ่งการซื้อรถ N-Pro อ่ะ เอ่อ มันจะต้องเผื่อครับ เผื่อการซ่อมบำรุงนะครับ เผื่อการเก็บงานนะครับ ขนาดผมเป็นช่างเองก็ยังต้องเผื่อนะครับ คือรถที่ผมซื้อเข้ามาคือผมทำใจกับสภาพละ ว่าเราพร้อมจะต้องเปลี่ยนจะต้องเก็บงาน พอเก็บเสร็จราคามันจะไม่อยู่ที่เดิมนะครับ สำหรับคันนี้คือประเมินคร่าวๆก็อาจจะหมดประมาณ ห้าพัน ละนะครับผม ซึ่งราคาขายของผมเองมันก็ต้องบวกขึ้นอยู่แล้วนะครับเนาะ คือตามปกติกลไกของตลาด ถ้าเก็บแล้วไม่ได้กำไรทำแล้วไม่มีแรง <laughs> ขายขาดทุนมันก็ อ่า ไม่ไหวเนาะ อยู่ไม่ไหวทำ NSR โปร อาร์ มาให้เพื่อนๆไม่ไหวนะครับ เนี่ยครับ ขนาดประมาณนี้ รถสวยๆแบบนี้ยังก็ต้องหมดเพิ่มเก็บเพิ่มนะครับผม ซึ่งแต่ถ้าเพื่อนๆอ่ะ ซื้อมาแล้วสภาพขี่ได้ หรือว่าเจอรถในตลาดนะครับผม ถ้าไม่ผ่านมือช่างหรือว่าไม่ได้ทำมาก็คือต้องเตรียมงบไว้ซ่อมบำรุงหรือว่าไว้ ปรับปรุงรถเตรียมไว้ครับ ทุกคันครับผม <laughs> ขอบอกเนาะนะครับ ส่วนคันที่มาสภาพไม่ค่อยสวยคือชุดสีเละอย่างอื่นอะไรไม่ครบ อันนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยครับผม หมดเยอะแน่นอนครับเนาะขนาดคันนี้ขี่ปกตินะครับ เครื่องแรงมาก มีเสียงคลัตช์ดังคือบิดมาบิดมาเลยตัวเนี้ย คือยังต้องเก็บงานเพิ่มเพื่อให้ได้ความเรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะขาย เพื่อที่จะแบ่งให้เพื่อนๆได้ไปใช้งานได้ เอาไปใช้งานก่อน ไม่ได้เป็นภาระเนาะ ครับ ประมาณนี้วันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ว่าทำไม NSR โปร อาร์ม ถึงแพง นะครับ มันมีจุดนี้อีกจุดหนึ่งครับผม เนาะครับสำหรับคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่จะเลือกซื้อ NSR โปร อาร์ม ให้ลองศึกษาดูก่อนสักนิดนะครับผม ก่อนตัดสินใจซื้อดีกว่าซื้อมาแล้ว มันเป็นอะไรคันหนึ่งที่เราใช้งานไม่ได้นะครับผม คลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ